อ่า นี่ครับพี่ยอด โอเค อันนี้ก็ satellite เครื่องตัดหญ้า แบบรถเข็นกับแบบถือ อันนี้ที่เล็มหญ้า แล้วก็อันนี้เครื่องตัดหญ้าแบบแข็ง เห็นไหมราคาถูกก็เลยซื้อมา มีระบบแผงฟิว ระบบโซล่า ที่ตัดต้นไม้ กล่องโซล่า สายไฟ สายยาง นี่ก๊อกน้ำทั้งหมด กุญแจ อันนี้คือระบบต่อโซล่า อ่ะ มาดูนะครับ นี่คือระบบแผงโซล่าต่อไว้ ใช้กับบ้านพี่อ๊อดแต่มาลองใช้ที่นี่ก่อน มาดูค่าไฟจาก สามพัน กว่า สี่พัน กว่า ลดเหลือแค่นี้ครับ แปดร้อยหกสิบแปด บาท แพงนิดหน่อยแต่ก็ระยะยาวแล้วคุ้ม นี่คือราคา หน่วยที่ใช้จะเห็นว่าหน่วยลดลงจาก เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เหลือ สองร้อยหกสิบเก้า นี่คือแผงของมัน ส่วนแผงโซล่าอยู่ข้างบน มีทั้งหมด สามตัว ไอตัวนี้แพงหน่อย ตัวละ หกพัน ใส่ไปข้างบนเรียบร้อย นี่คือแผง ค่อนข้างจะใหญ่ เห็นไหมเนี่ย ใหญ่กว่าบานประตูบ้าน สองแผงขึ้นไปอยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือ หลอดไฟสำหรับทำโซล่า อุปกรณ์ปลั๊กไฟต่างๆ ที่จะไปติดบ้านพี่อ๊อด สายไฟซื้อมาสามม้วนเพราะว่าบ้านพี่อ๊อด ไกล เนื้อที่มันกว้างก็เลยต้องซื้อถึงสามม้วน จริงๆซื้อมาสี่ม้วนเลยแต่ไม่ได้ไม่ได้หยิบมา นี่ครับ โอเค